กระชากฟุตบอลก็คล้ายๆกันครับ อ่องทูลูกนี้เก็บไปได้ อยู่ตรงเส้นหลัง แต่มาลูกนี้สวยครับคืนมาแล้วก็ยิงลูกนี้ปัดไม่อยู่ครับชิ่ง 1-2 แล้วก็เป็นทางด้านของฮายุบมาซิก้าฮะแต่ว่าจังหวะที่ชิ่งนี่เริ่มจาก บอลเริ่มจากอ่องทูก่อนครับ แล้วก็คืนย้อนมาแล้วก็เป็น
และเป็นประตูของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
นั่นแหละฮะอ่องทูเก็บบอลได้ มาซิก้าชิ่ง
จาก
แล้วก็ย้อนมามาซิก้าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยิงเข้าไปครับ
ผู้เล่นหมายเลข 7นะครับอายุมาติก้า